สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับ งานติดตั้งกล้องติดรถยนต์ในเอ่อ Mercedes-Benz cla สองห้าศูนย์ นะครับผม อันนี้ติดตั้งกล้องหน้าหลังนะครับ อ่า นี่กล้องหน้านะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ส่วนนั้นเป็นกล้องหลังนะครับ อ่า กล้องหลังก็ติดล้อติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า อันนี้ติดตั้ง อ่า ไม่ผ่านช่องจุดบุหรี่นะครับผม อ่า ก็คือต่อตรงนะครับผม แล้วก็ อ่า ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ อันนี้กล้องอ่ะทำงานผ่าน Wi-Fi นะครับผม ก็เวลาจะดูก็ลงแอปไปนะครับ ลงแอปนะครับ ลงผ่านแอป อ่า ดูผ่านมือถือนะครับ แล้วก็ไม่เกะกะตานะครับ อันนี้ทัศนวิสัยของคนขับก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเล็กๆครับ เป็น อ่า capacitor นะครับผม อ่า แล้วก็ การทำงานง่ายๆเลยปุ๊บ ก็ on ปุ๊บนะครับ กล้องก็ทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ อ่า ก็จะบอกว่า Wi-Fi on เนี่ยนะครับ แล้วก็มีเสียงนี้นะครับ อ่า นี่กล้องหลังก็จะมีไฟนิดนึงนะฮะ อ่า มีไฟสถานะให้ดูนะครับผม มี Wi-Fi มี จี พี เอส นะครับผม อ่า โอเคครับ วันนี้ก็ รีวิวคร่าวๆเท่านี้นะครับ สนใจติดตั้งก็ติดต่อมาได้นะครับที่ Facebook นะครับ Adisak Nakdilok นะครับ ไลน์ ไอ ดี อดิศักดิ์ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ หรือเบอร์โทรครับ ศูนย์แปดสี่ ศูนย์สองแปด สองสองห้าศูนย์ นะครับ ศูนย์แปดสี่ ศูนย์สองแปด สองสองห้าศูนย์ นะครับผม ผมชื่อโอนะครับ โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ รับทำเฉพาะวันหยุดนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ